นี้นะคะ 60 ยกกำลัง 5 เท่ากับ a ยกกำลัง x คูณ b ยกกำลัง y คูณ c ยกกำลัง z โดยที่ a b c เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะ แล้วถามว่า a คูณ b คูณ c ส่วนด้วย x บวก y บวก z มีค่าเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้ การที่เราจะทำชุดนี้ออกมาเนี่ย เราจะต้องสามารถจัดตัวนี้ออกมาให้อยู่ในรูปของ a ยกกำลัง x คูณด้วย b ยกกำลัง y คูณด้วย c ยกกำลัง z ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ เงื่อนไขก็คือ a b c เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เราก็จะจัดค่ะ ลองจัดดูนะ เรารู้ว่า 12 คูณ 5 เป็น 60 นะคะ ก็ลองดูฐานนะคะ 12 คูณ 5 เป็น 60 แต่ 12 ก็คือ 3 คูณ 4 และ 4 ก็คือ 2 ยกกำลัง 2 เพราะเราจะทำให้ฐานเนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะตามที่โจทย์สั่งนะคะ โจทย์บอกว่า a b c เป็นจำนวนเฉพาะได้ เราก็ทำเป็นจำนวนเฉพาะ เสร็จแล้วนี่เห็นไหมคะ ข้างในเนี่ยคูณกัน เราก็เอาเลขยกกำลังกระจายเข้าไปเลยนะคะ กระจายแบบนี้นะคะ กระจายเข้ามาตรงนี้นะคะ กระจายเข้ามาตรงนี้ แล้วก็กระจายเข้ามาตรงนี้ ซึ่งมันจะได้ออกมาเป็น 3 ยกกำลัง 5 คูณกับ 2 ยกกำลัง 2 แล้วก็ยกกำลัง 5 ก็คือ 2 ยกกำลัง 10 นะคะ เอา 2 มาคูณ 5 เลยนะคะ แล้วก็ 5 ยกกำลัง 5 เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ได้ a b c ตามนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น a ยกกำลัง x คูณด้วย b ยกกำลัง y คูณด้วย c ยกกำลัง z ก็คือตามนี้ a คือ 3 x คือ 5 b คือ 2 y คือ 10 c คือ 5 z คือ 5 แล้วเราก็จะจัดนะคะ จัดเพื่อหาคำตอบนะ เพราะฉะนั้น a คูณ b คูณ c ส่วนด้วย x บวก y บวก z นะ ก็คือ a คือเท่าไหร่ 3 b คือเท่าไหร่ 2 c คือเท่าไหร่ 5 x คือเท่าไหร่ 5 บวกด้วย y คือเท่าไหร่ 10 บวกด้วย z คือเท่าไหร่ 5 ถูกไหมคะ จากนั้นก็คูณค่ะ ตัวนี้คูณออกมานะคะ 6 6 5 30 ตัวนี้ 20 0 ตัดไป 3 ส่วน 2 คือ 1.5 เป็นคำตอบนะคะ ได้แล้วค่ะ